สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปหุ้นเยอรมันนะครับ ประจำวัน อังคารที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับเยอรมัน เมื่อคืนเจาะ 6446 นะครับ ก็รุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับ เมื่อคืนเยอรมันมาเด่นทั้ง0มาทั้ง0มาทั้ง6นะครับ ก็ เจาะไว้เมื่อวานก็ลุ้นต่อค่ำคืนนี้ครับฝังผมเสร็จทั้งคลิปตัดสินใจเอาครับ ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับ ช่องทางการ สนับสนุนครับ ดูโฆษณาให้ด้วยครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โควิดกลับมาระบาดกันอีกครับ อุทัยธานีไม่มี หลัก10หลัก5หลักหน่วยเยอะครับตอนนี้ขึ้นเป็นหลัก10แล้ว ไม่รู้มายังไงอาทิตย์ที่แล้วนะ หลัก10เยอะมากเลย เด็กนักเรียนลูกก็ปิดเทอมไม่ปิดเทอมนะเรียนออนไลน์ก็อย่างเดียว นี่เด่นสุด6ครับผม0642ครับ2622ครับ26เอ้ย26 26 26ครับ2662จับที่บวกนะครับ ถ้าลงลบเบาๆครับ แล้วก็4682ครับ แถม76ไป1หางครับ อันนี้เมื่อกี้หาง5หาง76แถม76ไปเนาะ แล้วก็100มัด6ครับ100มัด6อีกทีนึง เยอรมันออกผล 23:50 น.ครับ โอเคก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเยอรมันครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ